การบรรจุและการใช้กำลังพลสำรอง การบรรจุและการใช้กำลังพลสำรอง หมายถึง การดำเนินการเกี่ยวกับการรับสมัครหรือคัดเลือกกำลังพลสำรองที่มีคุณสมบัติครบถ้วน เหมาะสมในการบรรจุตำแหน่งต่างๆ ในหน่วยงานทหารตามลักษณะการใช้กำลังพลสำรอง คือ เสริมกำลัง เพิ่มเติมกำลังทดแทน และขยายกำลัง เพื่อสนับสนุนในการปฏิบัติหน้าที่ของกระทรวงกลาโหมตามที่กฎหมายกำหนด 1.1 การบรรจุทหารในบัญชีบรรจุกำลัง 1.1.1 กรณีคัดเลือกและบรรจุเป็นกำลังพลสำรองพร้อมใช้งานคราวละ 6 ปี เมื่อครบระยะเวลาที่กำหนดและเป็นกำลังพลสำรองเตรียมพร้อมอยู่ในบัญชีระยะเวลาไม่เกิน 6 ปี 1.1.2 กรณีรับสมัครกำลังพลสำรองสามารถสมัครโดยอยู่ในบัญชีบรรจุกำลังคราวละ 6 ปี ไม่เกิน 2 ครั้ง และเป็นกำลังพลสำรองเตรียมพร้อมอยู่ในบัญชีบรรจุกำลังอีกระยะเวลาไม่เกิน 5 ปี 1.2 การใช้กำลังพลสำรองเพื่อสนับสนุนการปฏิบัติภารกิจของกระทรวงกลาโหมที่กฎหมายกำหนด กระทำได้ 4 ลักษณะ ดังนี้ 1.2.1 เสริมกำลัง หมายถึงการบรรจุกำลังพลสำรองพร้อมใช้งาน ในบัญชีบรรจุกำลังให้หน่วยกำลังพลสำรองให้ครบตามอัตราเดิม 1.2.1 เพิ่มเติมกำลัง หมายถึง การบรรจุกำลังพลสำรองให้พร้อมใช้ครบตามอัตราเดิมให้จำนวนหน่วยกำลังพลสำรองที่ได้รับอนุมัติให้บรรจุ ทหารประจำการและทหารกองประจำการในอัตราคงหรือบางตำแหน่ง เพื่อให้ได้หน่วยกำลังพลสำรองที่มีลักษณะเดียวกันเพิ่มมากขึ้น 1.2.3 ทดแทนกำลัง หมายถึง การบรรจุกำลังพลสำรองพร้อมใช้งานให้กับหน่วยกำลังพลสำรองทั้งในกรณีเป็นรายบุคคลหรือเป็นหน่วยกำลังทดแทน เช่น กองร้อยกำลังทดแทน กองพันกำลังทดแทน หรือศูนย์ฝึกกำลังทดแทนกำลัง 1.2.4 ขยายกำลัง หมายถึง การบรรจุกำลังพลสำรองพร้อมใช้และกำลังพลสำรองเตรียมพร้อมให้กับหน่วยทางบัญชีประเภทหน่วยกำลังพลสำรองที่ได้รับการจัดตั้งใหม่ตามแผนป้องกันประเทศ การผลิตกำลังพลสำรอง การผลิตกำลังพลสำรอง หมายถึง กรรมวิธีเพื่อให้ได้มาซึ่งบุคคลที่มีคุณสมบัติที่จะเป็นกำลังพลสำรอง โดยมีแหล่งที่มาดังนี้ 2.1 เป็นผู้สำเร็จการฝึกวิชาทหารตามกฎหมายว่าด้วยการส่งเสริมและการฝึกวิชาทหาร พ.ศ.
2503 และฉบับแก้ไข รวมถึงผู้ที่สำเร็จการฝึกวิชาทหารจากต่างประเทศ ซึ่งกระทรวงกลาโหมรับรองวิทยฐานะเทียบเท่าผู้ที่สำเร็จการฝึกวิชาทหารตามกฎหมายว่าด้วยการส่งเสริมการฝึกวิชาทหาร พ.ศ. 2503 และฉบับแก้ไข และสำเร็จการศึกษาซึ่งกระทรวงศึกษาธิการรับรองวิทยฐานะเทียบเท่า 2.2 เป็นทหารประจำที่ลาออกจากราชการทหาร ตามพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการทหาร พ.ศ. 2521 และฉบับแก้ไข 2.3 เป็นทหารกองประจำการที่รับราชการครบกำหนดแล้วปลดเป็นกองหนุนตามพระราชบัญญัติรับราชการทหาร พ.ศ. 2497 และฉบับแก้ไข 2.4 เป็นทหารกองเกิน หรือทหารกองหนุนประเภทที่สอง ตามพระราชบัญญัติรับราชการทหาร พ.ศ. 2497 และฉบับแก้ไข 2.5 เป็นบุคคลทั่วไปที่มีคุณสมบัติครบถ้วนตามที่กระทรวงกลาโหมกำหนด การฝึกนักศึกษากำลังพลสำรอง 3.1 การฝึกศึกษากำลังพลสำรอง เพื่อมีการเรียกกำลังพลสำรอง เพื่อตรวจสอบให้มีการฝึกศึกษาอบรมในเรื่องที่กำลังพลสำรองควรทราบ 1. การฝึกปฏิบัติหน้าที่รักษาความปลอดภัยที่ตั้งหน่วยทหาร โดยมอบให้หน่วยกำลังพลสำรองหรือหน่วยทหารตามที่ส่วนราชการกำหนด 2. การฝึกปฏิบัติหน้าที่ที่ต้องรับความเชี่ยวชาญเป็นเฉพาะ โดยมอบให้หน่วยกำลังพลสำรองหรือหน่วยส่วนกำหนด การฝึกศึกษากำลังพลสำรองเตรียมพร้อม เป็นการเรียกกำลังพลสำรองเข้ารับราชการทหารในการระดมพล เพื่อให้กำลังพลสำรองมีความพร้อมในการปฏิบัติ ความหมาย การฝึกศึกษากำลังพลสำรอง หมายถึง การฝึกศึกษาอบรมให้แก่กำลังพลสำรองพร้อมใช้งาน กำลังพลสำรองเตรียมพร้อมและมีประสิทธิภาพมากที่สุด การควบคุมกำลังพลสำรอง การควบคุมกำลังพลสำรอง หมายถึง การปฏิบัติเพื่อดำรงการติดต่อกับกำลังพลสำรอง เพื่อให้ทราบสถานภาพต่างๆ อันเกิดประโยชน์สูงสุดในด้านงานกิจการกำลังพลสำรอง 4.1 การควบคุมกำลังพลสำรองทางบัญชี 4.1.1 กำลังพลสำรองพร้อมใช้งาน ให้หน่วยกำลังพลสำรองหรือหน่วยทหารตามที่ส่วนราชการกำหนด ดำเนินการควบคุมกำลังพลสำรองทางบัญชีตามแบบบัญชีบรรจุกำลังที่กำหนดไว้ในข้อบังคับกระทรวงกลาโหมว่าด้วยการเตรียมพล พ.ศ.
2515 เป็นระยะเวลาคร่าวๆ 6 ปี โดยอนุโลม 4.1.2 เป็นกำลังพลสำรองเตรียมพร้อม ให้มณฑลทหารบกหรือหน่วยทหารตามที่ส่วนราชการกำหนด ดำเนินการควบคุมกำลังพลสำรองทางบัญชีตามแบบบัญชีบรรจุกำลังที่กำหนดไว้ในข้อบังคับกระทรวงกลาโหม ว่าด้วยการเตรียมพล พ.ศ. 2515 เป็นระยะเวลาไม่เกิน 6 ปีโดยอนุโลม 4.2 การควบคุมกำลังพลสำรองทางปฏิบัติ 4.2.1 กำลังพลสำรองพร้อมใช้งาน ให้หน่วยกำลังพลสำรอง 4.2.1.1 ดำรงการติดต่อกับกำลังพลสำรองเป็นของตนประจำ 4.2.2.1.2 จัดชุดเจ้าหน้าที่พบปะและเยี่ยมเยียนกำลังพลสำรองที่มีรายชื่อบรรจุอยู่ในบัญชีบรรจุกำลัง กำหนดแผนงานให้กำลังพลสำรองที่มีส่วนร่วมในกิจกรรมสาธารณสุขกุศล และเชิญกำลังพลสำรองมาร่วมกิจกรรมของหน่วยในโอกาสต่างๆ 4.2.2 กำลังพลสำรองเตรียมพร้อมให้มณฑลทหารบกหรือหน่วยราชการ ตามที่ส่วนราชการกำหนด ดำเนินการประชาสัมพันธ์เป็นส่วนร่วมในเขตพื้นที่รับผิดชอบ การเรียกกำลังพลสำรองหรือการเรียกระดมพล 5.1 การเรียกกำลังพลสำรองเพื่อตรวจสอบหรือทดลองความพรั่งพร้อมในการระดมพล 5.2 การเรียกกำลังพลสำรองเพื่อฝึกวิชาทหารหรือทบทวนวิชาทหาร 5.2 การเรียกกำลังพลสำรองเพื่อปฏิบัติราชการเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาจากภัยพิบัติตามกฎหมาย 5.4 การเรียกกำลังพลสำรองเพื่อทดลองความพรั่งพร้อมเพื่อให้สามารถปฏิบัติหน้าที่ตามแผนที่กำหนด 5.5 การระดมหรือกรณีที่มีการรบหรือสงคราม จะมีอีกสองประเภท คือ เต็มเวลาและไม่เต็มเวลา 1.1 การเรียกกำลังพลสำรองเข้ารับราชการทหารแบบไม่เต็มเวลา หมายความว่า การนำกำลังพลสำรองพร้อมใช้งานเข้ารับราชการทหารคราวละ 6 ปี และเนื่องหรือไม่เกิน 10 วันต่อเนื่อง เป็นต้น รวมระยะเวลาไม่เกิน 60 วัน การจัดที่พักให้หรือเดินทางไปเช้าเย็นกลับได้ 2. การเรียกกำลังพลสำรองเข้ารับราชการแบบเต็มเวลา หมายความว่าการนำกำลังพลสำรองพร้อมใช้งานเข้ารับราชการคราวละ 6 ปี และกำลังพลสำรองเตรียมพร้อมเข้ารับราชการทหารเมื่อมีการระดมพล โดยปฏิบัติหน้าที่เต็มเวลาเช่นเดียวกับทหารประจำการ ทั้งนี้ต้องไม่ใช่ลูกจ้างตามกฎหมายว่าด้วยการคุ้มครองแรงงาน จัดที่พักให้มีการเดินทางไปเช้าเย็นกลับได้ หรืออาจเข้ารับราชการทหารน้อยกว่าก็ได้ ทั้งนี้ให้เป็นตามที่กองทัพบกกำหนด